3 ข้อปฏิบัติเมื่อคุณตัดสินใจผูกมัด หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วนะคะ ข้อ 1 ต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ เมื่อเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่จริงจัง หรือผูกมัดหรือ commitment กันแล้วนะคะ เช่น เราตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะคะ หรือแต่งงานกันแล้วนะคะ ความซื่อสัตย์ก็จะตามมาโดยอัตโนมัติโดยธรรมชาตินะคะ ถ้าเรารักใครสักคนนะคะ เราก็จะมีความซื่อสัตย์ด้วยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เราจะไม่รู้สึกว่าเราอยากจะทำผิด อยากจะนอกใจเขานะคะ ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะ ดังนั้นความซื่อสัตย์นะคะ จึงเป็นวิธีที่จะต้องปฏิบัติขั้นพื้นฐานโดยธรรมชาติในชีวิตคู่ในความสัมพันธ์จริงจังอยู่แล้วนะคะ ข้อที่2นะคะ เมื่อเรามีความซื่อสัตย์ให้ซึ่งกันและกันแล้วนะคะ เราก็จะต้องให้ความเชื่อใจไว้วางใจนะคะ ไม่ตามจี้จิกหรือหึงหวง หรือว่าไม่ไว้ใจคู่รักของเรานะคะ ความเชื่อใจนะคะ หมายถึงเราเชื่อใจตัวเองด้วยนะคะ เพราะเมื่อเราเลือกที่จะผูกมัด commitment หรือเลือกใครมาเป็นแฟน หรือเป็นสามีภรรยานะคะ เราต้องเรียนรู้ศึกษาคบหาดูใจกันมากพอ จนเราเลือกเขามาเป็นคู่ชีวิต หรือเลือกเขาเป็นแฟนนะคะ ดังนั้นการเชื่อใจกัน หรือไว้วางใจกันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่บ่งบอกถึงการให้เกียรติซึ่งกันและกัน และรวมถึงให้เกียรติตัวเราเองด้วยนะคะ คู่ของคุณคือภาพสะท้อนของคุณนะคะ เมื่อเรากล้าเชื่อใจคู่รักของเราแปลว่าเราเชื่อใจตัวเองในการเลือกเขามาเป็นแฟน หรือคู่รักหรือคู่ชีวิตของเรานั่นเองนะคะ และข้อที่3นะคะ เมื่อเรามีความซื่อสัตย์เชื่อใจไว้วางใจแล้วนะคะ เราก็จะต้องดูแลความสัมพันธ์และพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นนะคะ และวิธีดูแลความสัมพันธ์นะคะ เราต้องดูแลด้วยกันทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะคะ ตกลงเป็นแฟนกันแล้ว คอมมิตเมนต์แล้ว หรือแต่งงานกันแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องดูแลความสัมพันธ์นะคะ 3 อย่างด้วยกันก็คือ 1 ดูแลตัวเองนะคะ เรายังคงต้องดูแลตัวเอง ดูแลความสุขตัวเราเองนะคะ การที่เรามีชีวิตคู่มีแฟนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเอาทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไปขึ้นอยู่กับแฟนของเรานะคะ เรายังคงต้องทำสิ่งที่เราชอบนะคะ หรือมีความสุขในแบบของเรา มีโลกของเราบ้างนะคะ และอย่างที่สองนะคะ เราก็จะต้องดูแลคนรักคู่รักของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เราก็จะต้องแคร์ดูแล คนที่เราอยู่ด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนรักหรือคู่ชีวิตที่เราเลือกที่จะอยู่กับเขานะคะ เพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปนะคะ ดังนั้นเมื่อเราดูแลตัวเองแล้ว เราก็ยังต้องดูแลหรือแคร์คนที่เราอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างที่ 3 ดูแลความสุขร่วมกันระหว่างเราและเขานะคะ ความสุขบางอย่างของชายและหญิงแตกต่างกันนะคะ แต่มันจะมีบางอย่างที่เรามีความสุขตรงกันนะคะ ดังนั้นดูแลความสุขที่เรามีตรงกันให้ดีและเพิ่มความสุขนะคะ สร้างความสุขและพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นนะคะ มี plan อนาคตร่วมกันนะคะ สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ดูแลความสุขร่วมกันสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปหรือเสื่อมลงนะคะ เช่นเราซื้อบ้านซื้อคอนโดนะคะ ช่วงใหม่ๆนะคะ ก็จะดูใหม่ดูสะอาดสะอ้านนะคะ ดูทุกสิ่งทุกอย่างดูดีเข้าที่เข้าทางไปหมดนะคะ แต่ถ้าเราไม่ดูแลนะคะ บ้านหรือคอนโดของเรานะคะ ก็จะเสื่อมลงเก่าลง และถ้าเราไม่ดูแลเลย ไม่ดูแลความสะอาดนะคะ มันก็จะเสื่อมลงตามสภาพตามกาลเวลานะคะ ดังนั้นความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ ต้องการการดูแลอย่างดีนะคะ ถ้าเราดูแลดีและพัฒนาความรักนะคะ ให้เติบโตขึ้นนะคะ เช่นมีอนาคตร่วมกันนะคะ มี plan ต่างๆ ร่วมกัน มีกิจกรรมใหม่ๆนะคะ เช่น ไปออกเดทกันสม่ำเสมอ มี plan ทำอะไรร่วมกันนะคะ เพิ่มกิจกรรมหรือทำอะไรที่แตกต่างนะคะ หรือว่าสร้างความตื่นเต้นนะคะ ระหว่างการเดินทางของชีวิตคู่นะคะ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรานะคะ เจริญเติบโตนะคะ ดังนั้นความรักต้องการดูแลนะคะ เพราะเราคือสิ่งมีชีวิตนะคะที่ไม่หยุดอยู่กับที่ เรามีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเราต้องพัฒนาเพื่อรักษาสภาพนะคะ ให้มั่นคงนะคะ เหมือนที่เราซื้อบ้านซื้อคอนโดมา เราก็ต้องรักษาดูแลนะคะ เพื่ออายุการใช้งานที่นานขึ้นนะคะ ความรักก็เช่นกันค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากเรียนวิธีออกเดทยังไงให้มีเสน่ห์นะคะ คอร์ส Holiday วิธีวางตัวให้เขาปฏิบัติกับคุณแบบคนพิเศษเมื่อออกเดทกันนะคะ วิธีวางตัวเมื่อออกเดทในช่วงแรกๆ ที่จะทำให้เขาประทับใจและตราตรึงใจเขาไปตลอดกาลนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจทักที่ LINE แอดครูจิต้าค่ะ